สวัสดีครับ สวัสดีเอื้อยสยิงพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนกันแล้วกันครับ มื้อนี้เลิกงานเร็ว หิว เลยชวนแม่ออร่าเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมื้อนี้ บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ มีไส้หมูครับ เอามาต้ม แล้วก็มีหอยบ้านเฮา นี่ หอยเชอรี่บ้านเฮา อันนี้เฮ็ดมาแต่บ้านครับ อันนี้ก็มีหอยแมลงภู่ ให้เขาเจ้านึ่งให้เนาะ แล้วก็มีไข่ มีนี่ละ กินง่ายๆ มีห่อผัก มา บ่ได้ เขาก็เลิกงานครับ เลิกงานมาบ่ายๆ ส่งของ <laughs> โอ้ คำตาเหลือกก่อน <laughs> คำตาเหลือก ปฏิโทษ เอานำกันเลยบ่ นำกันเลย ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง ไอ้น้ำจิ้ม แม่ออร่าเฮ็ดครับ นี่ ใส่เข้าไป นี่คือ ลองว่าจวด ขาดไป นี่ โอ้ ตายแล้ว โอ้ ลืมใส่เส้น บ่เป็นหยัง ดีอยู่ โอ้ ขิง บ้า
ใส่เส้น
แซ่บเว้ย น้ำบ่ได้กินข้าวพร้อมบ่ ข้าวเที่ยงเนี่ย เที่ยงจักโมงวะ ของบ่หลายปานใดมัน ส่งแล้วเร็ว ส่งแล้วเร็วก็พอได้มาเฮ็ดได้อยู่ได้กินครับ พอได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง อ้าว บ่มีเวลาได้ลงคลิปเลยช่วงนี้ หอย นี่ หอยเชอรี่ ใส่หมูอ่อนๆ ต้มเปื่อยๆ ปาดคำนี้ โอ้ย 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 งับเข้าให้ ดีอยู่ แซ่บอีหลี มันหอม ตำเองครับ เป็นคนตำเอง เอาแต่ไส้เพียวๆ สลัดคอส น้ำจิ้ม โอ้ย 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 ไข่ต้ม โอ้ แซ่บ กินน้ำปานะ โอ้ แซ่บอีหลีครับ หอยแมลงภู่นี่สดๆ เลย หน่อยอยู่ <laughs> เลิกงานก็จั่งซี้ละ โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้กันแล้วกันครับ บ่มีหยังหลาย เลิกงานมาก็นี่นะครับ กินกับครอบครัว บ่ได้ไปไส อันตรายเนาะ ก็ย้าน ขนาดส่งของคุมื้อก็ย้านอยู่เด้ แต่ก็ป้องกัน ใส่แมส ใส่นั่นใส่นี่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันแล้วกันครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ครับ เป็นกำลังใจให้โหน่งคนอำนาจครับ ในช่องดียูแชนแนลครับ ขอบคุณครับ